ศิลาพระอาจารย์ต้อม
พระเกจิอาจารย์ที่ที่
ครับ
ที่เรา จะนิมนต์มาในในพิธี พุทธาภิเษกนะครับวันที่แปดมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็คือครูบาอาจารย์ก็จะมีหลวงปู่ศิลาศรียันโทนะครับ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยนะครับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ แล้วก็หลวงปู่หนูสุวรรณโนนะครับวัดอัมพวนารามจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็หลวงปู่เจของเรานะครับ แล้วก็จะมี หลวงพ่อพระครูยุทธเจ้าอาวาสด้วยแล้วก็ องค์อื่นๆนี้เราก็อาจจะมีหลวงปู่เวิร์น แล้วก็อีกสองสามองค์นี้เราก็จะ ต้องต้องไปกราบเรียนสอบถามก่อนว่าท่านท่านจะว่างไหมรับนิมนต์ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยสามดอกบัวบานแห่งเมืองกาฬสินธุ์นี่ยังไงมาแน่นอนนะครับ ต่อให้ถึงวันนั้นท่านอาจจะติดนิมนต์หรือว่าท่านไม่สะดวกมาเราก็จะไปให้ท่านเสกเดี่ยว แน่นอนนะครับ ยังไงต้องได้เสกทุกองค์ที่กล่าวมานะครับ แต่จะได้มาในพิธีใหญ่ไหมหรือจะได้ไปเสกเดี่ยวอันนี้แล้วแต่ณเวลานั้น
ว่ากิจนิมนต์วันนี้
ใช่ครับเพราะว่าพระผู้ใหญ่เนี่ยบางทีนิมนต์ไว้แล้วรับไว้แล้วพอใกล้ๆถึงวัน วางนิมนต์อย่างเงี้ย วันละครั้งนิมนต์เนี่ยท่านต้องไปงานใหญ่